ชื่อภาพอะไรดีภาพนี้
อืม
มังกรกินหมี่
มังกรกินหมี่ โอ้ ยุคไหนแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
หลงยุคแล้ว
เออก็สวัสดีครับผมก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะ อันนี้ก็เป็น อี พี สองของน้องฟาง ก็ อี พี แรกถ้าใครยังไม่ดูก็อันนี้นะ อี พี แรก มันเข้ามาแทรกคิวพี่เขานะ <laughs> ก็อันนี้เดี๋ยว ก็ก็จะเริ่มเริ่มทำงานด้วยกันตรงเฮ้ย แต่พี่ต้องตัดตรงนี้ของเราเนี่ยชุดเราเนี่ยเห็นไหม เพราะมันบัง โอเคไหม
โอเคค่ะ
ตัดได้นะ
ได้ได้
พี่ตัดเลย
ตัดเลยเหรอ
<laughs> รออะไรอ่ะ เอา
อุ้ย
หล่นข้างมัน ดูตรงนี้มันขวางหันข้างนิดนึง ที่จริงมันต้องเป็นชุดที่แบบเป็นเชือกมัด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 นะเนี่ย มันจะทำให้วาดง่าย <laughs> ตัดชุดมันดิ ข้างเดียวนะ
สองข้างไปเลย
ข้างเดียวพอแล้ว
มันไม่สมส่วนอะ
<laughs> ช่างมันเถอะ เราอยากได้หัวมังกรไว้ไหน
พี่ว่าไว้ไหนดีอะ ล่างหรือบนดีเออหนูหนูมีงูอยู่ด้านล่างแล้วไง
อ๋อ มีงูอยู่ตรงนี้ก็ต้องไว้บน
ค่ะ
อืม
พี่ว่าสวยหนูก็ว่าสวย
หัวมังกรก็อยู่นี่ แล้วก็เลื้อยมา ปึ๊บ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  แล้วหางมาอยู่ประมาณนี้ แล้วจะขนลุกทำไม จักรจีเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ก็อย่าแซว
เอามือเขี่ยเฉย
ก็อย่าแซว
ขนลุกเฉยเลย เดี๋ยวเราไปนั่งนั่งวาดดีกว่าดูแล้วยืนถ้ายืนวาดเดี๋ยวเมื่อยแน่เลยเพราะเนื้อว่าวาดนาน
ค่ะ
มังกร คือน้องไม่อยากได้มังกรอยากได้งาน freehand มันเห็นผมวาดมังกรสวยมั้ง สักมังกรไปเยอะมันเลยอยากได้มังกรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปนอนดีกว่า จักรจีไหมเนี่ย
ไม่ อืมบอกแล้วว่าไม่ ไม่เชื่อ
แต่แต่ขนลุก
ใช่เออเนี่ยจักรจีแล้ว
แต่เรายังมองไม่ออกนะตอนเนี้ยตอนนี้พี่แค่แค่วาดคร่าวๆไว้เฉย
ใช่มองไม่ออก
วาด สัดส่วนมัน
นี้มันต้องไปออกแบบในกระดาษอีกทีไหมอะ
ไม่ก็วาดแล้วก็วาดก็สักเลย
อ๋อ
มันซ้ำของไงมันก็ซ้ำคนอื่น
อ๋อหนูคิดว่าออกแบบในกระดาษแล้วก็ติดสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ แล้วก็
อ๋อ
วาด
ถ้าแบบนั้นมันก็มันก็เป็นลายในเน็ตไง มันก็ซ้ำคนอื่น อะไรเงี้ยคือพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยสักซ้ำคนอื่น วาดเองดีกว่า ลายเดียวในโลกไงไม่ดีอ่ะ
อืมน้องก็ดีดีกว่า
เออแฟนไม่ด่าเนี่ยมาสัก
อืมไม่มีค่ะ
<laughs> พูดจริงพูดเล่นเนี่ย เดี๋ยวแฟนมาดูมาถึงกูอีกนะพากูซวยอีก เพิ่งเลิกกันเหรอ
ได้สักพักแล้วค่ะ
อืม สักพักของเรานี่ <laughs> อย่าบอกนะสองวันน่ะ
เออ ไม่ใช่ได้ กี่เดือนแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
ได้ประมาณสามสี่เดือนแล้ว
อ๋ออันนี้คือเลิกขาดแล้วใช่ไหม
เลิกขาดแล้วค่ะ
ถ้าถ้าอยู่กับแฟนนี่เขาจะให้เราสักไหม
ให้นะ
อืม
ไม่ได้แอนตี้อะไรแบบนั้น
อ่าอ่า
ก็รอยสักหนูก็มีอยู่แล้วไหม
อืม
ปกติหนูก็ชอบรอยสักด้วยแหละแต่ว่าแบบแม่แม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อแม่รู้แม่จะด่าไหมเนี่ย
สักไปแล้ว รู้อีกทีก็สักแล้ว
อืมสายเกินไป
ใช่ใส่ใส่แล้ว แล้วปกติไม่ค่อยบอกแม่หรอก
อืมเข้าใจวัยรุ่นสมัยเนี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ห่วงอะไรเรามากมั้งใช่ไหม หรือว่าห่วงอยู่
ไม่ค่ะเขาก็ แค่ห้ามถ้าไม่ฟังก็
เรื่องของมึง
ใช่
<laughs>
แกแค่ห้ามแบบแค่แกไม่ชอบมากกว่าแบบหัวโบราณน่ะเนาะ
อืมเข้าเข้าใจอะเนาะคน เขาก็เป็นห่วงเราแหละคือเขาไม่ได้อะไรหรอก
มันก็เป็นศิลปะไหม
อันนี้จะเป็นปากอันนี้เป็นปากมังกร
พี่ก๊อตดูชำนาญมากเลยนะเนี่ย
วาดเหรอ
ใช่
อืมพี่พี่ชอบวาดรูปไงแต่พี่ไม่เคยเรียนศิลป์นะ
อ๋อ
แต่ก็
อ๋อแต่เป็นคนชอบวาดรูป
ใช่ใช่
แล้วฝึกวาดมาโอ้ มากกว่ายี่สิบปีใช่ไหม
เออพี่สักมา คือพี่เริ่มจากแบบเด็กๆอ่ะสักมือมาก่อนสมัยนั้นแบบว่ายังไม่รู้จักเครื่องสักไง
อ
ก็สักืมือแบบว่า
ม
ก็ไปสักให้เพื่อนตามบ้านอ่ะไม่ได้เป็นอาชีพหรอกสักเล่นๆอะไรเงี้ย ตั้งแต่เด็กเลย
อืม สักมือนี่ยังไงอะคะ
ก็ ก็สักอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้ สักแบบนั้นเจ็บใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้สวยนะก็เลย พอเรารู้ว่าเราชอบปุ๊บ ก็เริ่มมาซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องสักมาลองมาลองดู สมัยนั้นนะ สมัยนั้นสมัยนั้นพี่ต้องนั่งรถไปกรุงเทพอะสระบุรีนั่งรถเมล์อะ ลำบากที่เป่งเลยอะต้องนั่งเพราะว่ามันสั่งในลาซาด้าไม่ได้เหมือนในยุคเนี้ย
อื
สมัยนั้นอะต้องนั่งรถไปเอง
ม
เพราะในสระบุรีไม่มีขายอะ พวกอุปกรณ์สักพวกอะไรพวกเนี้ย
อืมก็เรื่อง หนูเกิดยังตอนนั้นเกิดแล้ว
เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่อยากบอกเลยอะ
ให้พี่ทายก็น่าจะยี่สิบห้าป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่เหรอ
เออ
เอาอายุเยอะกว่านั้นเหรอ
เยอะกว่านั้น
อ๋อแต่หน้าเราเด็กมากเลยนะ
ก็โดนทักแบบนั้นบ่อย
นี่
อืม ก็เนียนๆไปกับเพื่อน
อืม
เพื่อนหนูมันยี่สิบสี่ไง
เพื่อนยี่สิบสี่เอาเรียกเพื่อน หรือว่าน้อง
ก็ เรียกเพื่อนก็คุยกันปกติเลยมึงกู
อืม
ไม่ได้อะไรไม่ได้คิดมาก
แสดงว่าเราก็ประมาณยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือถูกถูกเลยเหรอ
อันนี้ถูกถูกเลย
เก่งไหมเดาเก่งไหม ไม่เก่งมั้งเพราะตอนแรกก็เดาผิด
อืมเดาผิดสองรอบ
<laughs> อ่าปากมาแล้วอ้าปากมังกรอ้าปากชื่อภาพอะไรดีภาพนี้
อืม
มังกรกินหมี่
มังกรกินมี โอ้ ยุคไหนแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
หลงยุคแล้ว
เราอยากได้มังกรแบบตัวเดียวโดดๆหรือว่ามีแบบ background มีอะไรด้วยไหม
หนูไม่ใช่สายศิลป์นะนึกภาพไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองวาดมังกรโดดๆให้เราดูก่อน
โอ้ย งี้ปากเนาะ
ฮะ
มังกรนี่มังกรญี่ปุ่นไหมเนี่ย
ใช่ใช่ต่างกันมังกรญี่ปุ่นกับมังกรจีนคนละแบบ มังกรจีนมันจะขนมันจะม้วนๆหน่อย มังกรญี่ปุ่นขนม้วนๆจะไม่ค่อยมี เข้าใจไหม
เข้าใจ
ขนมันจะแบบว่า เคยเคยเห็นรูปปั้นสิงโตตามคนจีนไหม
ค่ะ
รูปปั้นหน้าบ้านอ่ะ
อืมอืมอืม
เออมันจะมีสิงโตตัวนั้นมันจะมีขนม้วนๆ อยู่ข้างหลังนะ
อืม
ข้างหลังหัวมันอ่ะ แต่ คือถ้าถ้าเป็นมังกรจีนมันก็จะมีขนอันนั้นเข้าไปด้วย เพื่อทำให้มันดูเป็นของจีนเนี่ย แต่อันนี้อันนี้มังกรญี่ปุ่นมันจะไม่มี
ของ
มันจะต่างกันแค่เล็กๆน้อยๆแหละแต่หน้าตาอะไรมันก็เหมือนกัน
ใช่คล้ายคล้าย
เราเป็นคนที่ไหนนะ
คนยะลา
อืม เป็นคนใต้
คนใต้ ไม่ใช่คนตายนะคนใต้
เกิด เกิดที่ยะลา
ใช่
แล้วทำไมถึงมาอยู่นี่แม่มาอยู่นี่เหรอครอบครัวย้ายมา
ใช่ทำงานค่ะ เพลินเพลินง่วงๆดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม จะหลับไหมเนี่ย
ไม่หลับหรอก
อืม
อยากเห็นก่อนมากกว่าเขาเรียกว่าอะไรลายสักญี่ปุ่น สวย
อืม
เส้นเส้นคมหน้าดุ หน้าชัด เหมือนแบบปีศาจอะไรเงี้ย
อืม ลายญี่ปุ่นมันเน้นความชัดเจนแต่เดี๋ยวนี้คนสักญี่ปุ่นกันเยอะมากเลย
อืมสวยลายญี่ปุ่นโดยเฉพาะแบบสักพวกที่หลังที่แขนเห็น ตามหนังยายากุซ่าญี่ปุ่นอะ
อืม
ที่สักแขนลงมา เขาเรียกว่าไงสัก อืมสวยมากสักแขนถึงจนมาถึงช่วงหน้าอกอะ
อืม เราก็ชอบดูอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้หนูบ้าก็ชอบแบบการ์ตูนญี่ปุ่น ซีรีส์อะไรนี้
ถ้ามีแฟนนี่อยากได้แฟนสักหรือไม่สัก
ได้หมดค่ะ อืมหนูไม่ได้ซีเรียส
ขอเป็นคนดีก็พอ
ใช่
ดูแลเราได้เงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ยังไงก็ได้
เอา
ยังไงเออก็คือแค่เป็นคนดีแค่รักหนูก็พอแล้ว หนูแค่หนูรักเขาก็พอแล้ว
อื
อืม
ม
แล้วถ้าจะสักไม่สักก็เรื่องของเขาแต่ว่าหนูจะสัก อืม
อืมถ้าเขาห้ามเราอ่ะ
ถ้าเขาห้าม ก็เลิก
<laughs> ขนาดนั้นเลยอ่ะ
แล้วก็สักไปแล้วอ่ะแล้วก็ชอบที่จะสักด้วยอ่ะแล้วก็อาจจะมีสักต่อเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดว่าเขารับไม่ได้ไงก็ทะเลาะกันยาวเลยวันนี้
เออนะ
เนี่ยที่หนูบอกสักแถวบริเวณ ก้นเนี่ยเจ็บ ไม่ใช่เจ็บแสบ
ฮะ ตรงไหนแถวเนี้ยเหรอ
สักแถวใช่แถวก้นแถวอะไร แสบ
อืมอืม
พี่ก๊อตเคยเจอลูกค้าเรื่องมากไหมคะ
เราอ่ะ เนาะ <laughs> ไม่ใช่เรายังไม่เรื่องเจอแต่พี่ชอบนะคนเรื่องมากอะ
ทำไมล่ะ
เอาก็งานสักเนาะมันก็มันต้องละเอียดนะ
อ๋อ
มันก็ต้องเรื่องมาก มันเป็นเรื่องดีอ่ะเออถ้าเขาเรื่องมากเขาก็จะได้แบบ ลายที่ตรงใจเขามากที่สุดไงก็ดีอ่ะแล้วบางคนก็แบบเฮ้ยพี่ขอเกล็ดแบบนี้นะ เกล็ดมังกรขอแบบเป็นสามเหลี่ยมนะเป็นสี่เหลี่ยมนะอะไรเงี้ยเป็นเกล็ดใหญ่เกล็ดเล็กอะไรเงี้ยบางคนก็เออมันก็เป็นเรื่องดี
แต่ลมเสียใส่
อืมไม่รู้นะไม่ค่อยมีนะมีแต่เจ็บแล้วงอแงมากกว่า
อืม
อืมวีนผัวอะไรเงี้ยวีนผัววีนเมียกันเอง แบบว่าผัวเมียก็กวนกันอะเล่นกันอะ แล้วว่ามันความเจ็บด้วยความเจ็บมันก็
อืม
พาให้หงุดหงิดอะเนาะสักอะ สักเจ็บปุ๊บแม่งหงุดหงิด หงุดหงิดแล้วเมียก็แกล้งมาแหย่มานู่นมานี่อะไรเงี้ย เออผัวมันก็หงุดหงิดใส่เออถ้าอย่างเงี้ยมี
สรุปทะเลาะกันเฉย
เออ
เออ
แต่ก็ไม่อะไรหรอกก็ก็พี่ก็ บอกใจเย็นๆก็ก็ก็ช่วยปรามกันห้ามกัน เพราะว่าพี่ก็อธิบายให้ฟังว่าแบบคนสักคนโดนสักมันเจ็บ มันเจ็บมันพาหงุดหงิดไง
อืม
แล้วถ้าโดนยิ่งโดนกวนยิ่งแบบ ยิ่งพาหงุดหงิดมากไปใหญ่อะไรเงี้ย
ตอนหนูสักถ้าจะถามว่าไม่เจ็บเลยเหรอก็ไม่ใช่นะหนูหนูนั่งเล่นอาวี หนูนั่งเล่นนะ
ไม่เอาวีเลยอะ
ใช่ สักสองชั่วโมงหนู หนูนั่งเล่นอาวีจนสักเสร็จหมดเลย
อืม
คือตอน
โหดเกิน
ตอนเราโฟกัสน่ะเราไม่เจ็บไง
เราไม่โฟกัสถึงไม่เจ็บ
เออใช่แบบไปโฟกัสกับเกมแทนอะไรอย่างนี้
เออแต่ถ้าเราโฟกัส
อืมแล้วพอจบเกม แล้วพอจบเกมเลือกตัวอะไรเงี้ยก็กลับมาเจ็บนะ
อืมแล้วทำไมเราถึงสักงูอะฝั่งโน้นอ่ะ
ตอนแรกสักดอกไม้เฉยๆค่ะงูนี่ก็คือมาเพิ่มใหม่แล้ว สักสักเป็นกุหลาบตามในเน็ตนี่แหละ
อ๋อ
สักปิดรอยแผลเป็นเนาะ แล้ว
แผลอะไร
เออตอนเด็กๆเป็นงูสวัสด์อะค่ะ
อืม
แล้วพอโตรอยแผลเป็นไม่หายก็เลยว่า สักสักปิด แล้วสักดอกกุหลาบแล้วก็ พลาดตรงที่ว่าเราไม่เช็ค เครดิตดีก่อนอะไรอย่างนี้แล้วได้เป็น ช่างฝึกใหม่ แล้วสักออกมาไม่ดี ไม่สวยขาดขาดเกินเกินภาพลอยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็มาเพิ่มงูทีหลัง ถ้าเกิดว่า ชอบไหมตอนนี้ภาพมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าสนใจก็คืออยากย้ำเส้นนะคะ
อืม
แก้ภาพย้ำเส้น
ได้ เออทำให้มันคมขึ้นใช่ไหม
ใช่แก้ ในส่วนที่มันไม่ดีเพราะว่าเขาแรงเงาออกมาไม่ดี นี่มันจะยาวยังไงคะเนี่ย
ตาตุ่ม
พี่บอกทำไมตัด
ตาตุ่ม
ตาตุ่มฮะ
<laughs> แล้วแต่เราเราอยากให้ถึงไหนอะ
จริงอ่ะ อ๋อตกใจ ก็
<laughs> ตกใจเลยไง
ถ้าถ้าถือว่าต้องการก็ประมาณเทียม ประมาณเทียม เลยเข่ามานิดหน่อย เทียมน่องค่ะ
เออก็ประมาณนั้นแหละเพราะหางมันยาวเราติดเกมเหรอ
ติดติดหนักนะ ตอนเด็กๆหนัก
ติดหนักเลยเหรอ
แต่ตอนเด็กๆหนักกว่านี้ตอนโตก็ ติดเที่ยว
เอา
ติดติดเที่ยวแต่ว่าก็เล่นเกมอยู่บ้างอ่านการ์ตูนดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม การ์ตูนอะไร
อืมไม่บอกดีกว่า
อืม ทำไมพี่ได้ไปอ่านบ้างไง
เออเดี๋ยวพี่ติดใจ
เออ คือการ์ตูนอะไรวะ มันต้องเป็นความลับขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เรายิ่งพาให้สงสัย โดจิน
หนักกว่านั้น
อ่ะพี่พูดมั่วเนี่ยโดจินแปลว่าอะไรพี่ยังไม่รู้เลย
โกหกแล้ว
เออเห็น
แค่พูดออกมาก็รู้แล้วว่ารู้ว่าแปลว่าอะไร
ไม่รู้ เห็นพวกน้องมันพูดกันไง ว่าอะไรโดจินโดการ์ตูนโดจินอะไร
ก็ก็คล้ายแต่ว่าหนักกว่านั้น
มันคืออะไรโดจิน เราแปลให้พี่ก่อน
โดโดจินคือการ์ตูนชนิดหนึ่ง
เอา ชนิดอะไรล่ะ เออเออ
พี่แค่พี่ search เน็ตพี่ก็รู้แล้วมันคือการ์ตูนชนิดหนึ่งอืม
การ์ตูนต่อสู้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย มันก็มีหลายรูปแบบมีทั้งต่อสู้มีทั้งแบบ อะไรเขาเรียก hardcore มีทั้งอะไรเยอะแยะ
อืม ห่างเหรอ
มีทั้งวัยเรียนมีทั้งอะไร
แต่ไม่โป๊ะ
ไม่ไม่รู้
หรือว่าโป๊ะก็โดจินคือโป๊ะเหรอ
ก็โป๊แหละ
มันคือการ์ตูนโป๊ใช่ไหมโดจิน
มันคือการ์ตูนโป๊ค่ะมันคือการ์ตูนโป๊
อ๋อพี่จะได้พี่อย่างน้องมันเล่นมันพูดกันเนี่ยพี่จะได้รู้เรื่อง
แปลกนะเนี่ยที่ไม่รู้ไม่รู้จริงหรือไม่รู้โกหกเนี่ย
เนี่ย ก็พี่ไม่เคยอ่านนะ ไม่รู้จริง
อืม
พี่ไม่เคยอ่านกับพวกการ์ตูนอะไรพวกนี้ เพราะพี่อ่านแล้วพี่หลับ <laughs> อ่านอะไรไม่ได้ อ่านอ่านอยู่ละหลับเล่นเฟซเนี่ยอ่านโพสต์อ่านอะไรแป๊บนึงหลับแล้วโทรศัพท์ตกใส่หน้า
เนาะ หนูต่างจากหนูอ่ะถ้าเกิดว่า จะจ่อกับอะไรอยู่หนูยิ่งไม่หลับเข้าไปใหญ่ ยันเช้ายังได้
อืม
อันนี้เป็นช่วงอะไรอะคะ อ๋อขด มาใช่หรือเปล่าทำตัว
ใช่ใช่
พี่คิดตอนวาดเลยเหรอคะหรือว่า
จะพี่ก็คิดไปวาดไปเนี่ย
โอ้ จินตนาการสูงเนาะแต่ว่าคิดว่าแบบออกแบบมาแล้ว ล่วงหน้าอะไรอย่างนี้
โอเคไหม
โอเค
มันจะยาวเกินไปป่าวะ แต่ก็ตัวมังกรมันก็ต้องยาวขนาดนี้นะ
มัน smooth กับหัวหรือเปล่า smooth ไหม
อืม
มีการเพิ่มพลังด้วยนะ
เมื่อยเนี่ยแค่วาดก็เมื่อยเนี่ย แล้วนอกจากตรงนี้เราคิดอยากจะสักตรงไหนอีกไหม
แขน แขนกับไหปลาร้า
อืมก็นี่ไงหงส์ เพราะเรามีเรามีมังกรแล้วไง
หง ต่อไปหงหงความหมายว่าไงอะ
หงส์ก็ มีหนังชื่อ
มีความหมายไหม
หงส์เหนือมังกร
หง เหมือนมังกรกินหมี่ใช่เปล่า
ไม่ใช่หงส์เหนือมังกร <laughs> นี่จะกินแต่หมี่อย่างเดียวเลย
เอาก็พี่เล่นมาก่อนเอาพวกเนี้ย
ก็มันคู่กันไงหงส์กับมังกรก็เหมือนพระเอกกับนางเอกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
หงตรงไหนแขนเหรอคะ
ก็ถ้าหงส์ก็ หน้าก็จะอยู่ตรงนี้
หน้าอย่างนี้
ปีกก็จะมาแขนไปหลังอะไรเงี้ยเอือ
อ ม ก็น่าสนใจอยู่นะ
เออหรือไม่ก็อีกข้างหนึ่ง หงส์กับมังกรเนี่ยไม่ใช่
ไอ้ปิดไปแล้ว
อ๋อข้างเออข้างนู้นมีรอยสักแล้ว
แต่มันแก้ปิดได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ดิ
คนคนรู้อายุหมดเปลี่ยนใจไม่อยากสักละ
คืออะไร
อยากเอาออกไง เดี๋ยวเขารู้วันเดือนปีเกิด
อ๋อก็แก้ดิหมายถึงต้องแขนเราใช่ไหม
ใช่เป็นคือเป็นจุดเด่นมากเลยพอพอเห็นปั๊บเฮ้ยน้องอันนี้สักอะไรอ่ะวันเดือนปีเกิดใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แก้ได้ เหรอ
อืมแล้วประเด็นคือหลายคนมัน สะกดถูกด้วยนะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนพี่ลองสะกดให้ผมดู
สักไม่สวยเลยเลย
เท่าไหร่วะ เอ่อ สี่เหรอ
ใช่
สี่เก้า
เปล่า
เอ็ม ซี สองพัน
หนึ่ง
เท่าไหร่มาสองพันได้วะ
เป็นคศ
อ๋อหนึ่ง หนึ่งเก้า
อืม
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ใช่
อืม
แล้วก็มันมีหลายคนไงที่แบบ ทายถูกก็เลยว่าแบบ กบซะเลยดีไหม
เสือกมาทายถูกอีกเนาะรู้หมดไงอายุเท่าไหร่
อืม
<laughs> จะหลอกก็อายุสิบเจ็ดสิบแปดสักหน่อย
ใช่ แล้วประเด็นคือเราสักเลขโรมันเพื่อแบบเอ้ยเท่ๆไม่มีใครรู้หรอกเราลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปไงว่า
เออ
มันก็จะมี กลุ่มใหญ่เลยนะที่แบบรู้อะ
กลุ่มใหญ่คืออะไรอ๋อคนกลุ่มใหญ่ที่รู้
ใช่
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็มันก็ไม่ได้แก่นะ แค่ยี่สิบเจ็ดเอง
โอ้เพื่อนหนูส่วนใหญ่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าทั้งนั้นเลยนะ
เอาก็ก็ดีแล้วอ่ะก็เราก็เออเราก็หน้าตาประมาณนั้นอยู่แล้วมันก็ได้เข้าพวกได้อยู่แล้วนี่
อายุมันไม่เข้าพวกไง
โอ้ยวาดก็นานอยู่วะเนี่ย
อืม
เราโอเคไหมคิดว่าชอบไหมถ้าเป็นแบบนี้
ผมส่วนตัวหนูชอบ อะไรสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว ยิ่งเป็นแบบ มังกรญี่ปุ่นนี้ก็คือโอเค
แต่รายละเอียดมันเยอะเราจะทนเจ็บไหวปะเนี่ย
อืมอย่าดูถูกกัน
นี่
ใช้เวลาประมาณกี่วัน
น่าจะประมาณเดือนหนึ่งอะถ้าให้เสร็จจริงๆให้ไวที่สุดนะ
อืม
ลงเส้นก่อนพอลงเส้นปุ๊บ ก็ก็รอแผลหาย
อ๋อต่อให้คึกก็ไม่ได้เนอะต้องรอแผลหายก่อน
ใช่
แผลหายนี้เจ็ดวันได้หรือเปล่า หรือว่าน้อยกว่านั้น
แล้วแต่คนอ่ะบางคนก็ไวนะ
อืม
บางคนก็สามวัน บางคนก็ เดือนหนึ่งก็มีสองเดือนก็มีแล้วแต่คน
แผลหายนี่ก็คือลอกใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ บางคนเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยก็นาน
โอ้มีมีคนเป็นเบาหวานมาสักด้วยเหรอแล้วมันสักได้เหรอ
นี่ นะบางคนก็เบาหวานอ่อนๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ถ้าแบบนี้แผลน่าจะหายช้ามากเนาะ
ใช่
อันนี้มือใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ดูแบบแบบแวบแรกมันดู
อันนี้มือซ้ายอันนี้มือขวา
มือโดเรมอน
ไม่พี่คร่าวๆไว้ก่อนเนี่ย
<laughs> หนูรู้แล้วไงแต่
มือโดเรมอน
แว็บแรกที่คิดไงพอเห็นแล้วว่าเอ๊ะโดเรมอน หนูชอบหลุดสำเนียงใต้บ่อยเนี่ย
อืม
ดูออกง่ายๆเลย คนที่พูดคำว่า ชอบพูดคำว่าไม่นำหน้า คือไม่ไว้ก่อนอะไม่อ๋อแบบนี้อืมอะไรเนี้ย
อืม
พี่สังเกตหนูไหมหนูชอบพูดคำว่าไม่ก่อนเสมอ แล้วก็คำว่าแต่ว่า
ก็ถ้าถ้าถ้าใครที่พูดประมาณนี้ก็คือว่า
อาจจะเป็นคนใต้
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดคนกลางเนี่ยก็ไม่พูดใช่หรือเปล่า
ไม่
อันนี้ก็คือว่าไม่ไว้ก่อนเลยไงเหมือนบางทีอะจะไปที่ไหนสักที่เนี่ยเพื่อนบอกเฮ้ยมึงไปที่นี่ไหมไม่โอเคไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ๋อ
อืม
ไม่แต่โอเคคือไม่ก็คือว่าเป็นประโยคไอ้นี่ไปเลย
มีคนมาสักรูปมังกรเยอะไหมคะ
เยอะมาก ก็คนเขาเห็นในรีวิวอะแหละที่ วาดมังกรเก่ง
อืม
แต่สักออกมาจริงๆมันจะละเอียดกว่านี้นะมันจะไม่ใช่ประมาณอย่างนี้หรอก
อ๋อ อันนี้ก็ละเอียด แล้วนะโดยเฉพาะหน้า
ใช่
เนี่ยฝีฝีมือยี่สิบปี
อันนี้มันพี่ก็แค่วาดคร่าวๆเฉยๆอะแต่สักจริงๆมันก็ ต้องละเอียดกว่านี้อีกเยอะ มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของมันอ่ะอีกเยอะมาก
อืม
มันไม่ใช่แค่เท่านี้อะ
ส่วนใหญ่ลายมังกรก็เป็นงานละเอียดอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ อันนี้มันจะออกเป็นแนวการ์ตูนสองมิติอะสองมิติสามมิติอะไรเงี้ย ถ้าเป็นมังกรญี่ปุ่นอ่ะ มันจะไม่ใช่ภาพเหมือน
อ๋อตอนแรกก็ดูว่าทำไมไม่ใส่เกล็ดมันคือท้องเนาะ
ใช่ใช่เอาเรามองออกด้วยเหรอ ว่าเป็นท้อง เก่งนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าดูมาเยอะ
อืม ส่วนมากผู้หญิงจะไม่รู้อะว่าอันไหนคือท้องอันไหนคืออะไรเงี้ย เออแต่เรารู้แล้วว่าเก่งนะ
มันแบบลายสัก ยากุซ่าไงชอบสักอะไรกันบ้างอะ ก็แบบที่พี่เขาสักใช่หรือเปล่าเทพสามตาชื่ออะไรนะภาษาญี่ปุ่น
เออล่ะ
อืมใช่ แล้วก็พวกหน้ากากปีศาจปลาคาร์ฟ ดอกบัวตัน เสือใช่ป่ะ อะไรอย่างงี้
อืมอืม ส่วนมากคนไทยจะสักตามปีเกิดกัน เกิดปีอะไรเกิดปีอะไรเงี้ย
เกิดปีฉลูก็ต้องสักงัวอะไรเนี่ยเหรอ
ถ้าถ้าถ้าปีแล้วไม่ค่อยมีใครสักแต่ผู้ชายก็สักนะสักรูปวัวรูปกระทิงส่วนมากจะไม่สักวัวจะสักกระทิง
อ๋อกระทิงแทนงัว
ราศีบางคนก็ถ้าแบบไม่อยากสักปีเกิดก็เป็นราศี
อ๋อถ้าเกิดว่าหนูเกิดราศีกันนี้ไม่แบบ สักรูปผู้หญิงอะไรอย่างงี้เหรอ
ก็ใช่ก็เป็นประมาณนั้นอ่ะแล้วไงเนี่ย ผัวเราให้สักไหมเนี่ย
ก็ช่างแม่งอ่ะ
<laughs> ช่างแม่ง ก็มาโทรมาด่าเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ก็ตัวหนู
อ๋อแล้ว ก็ไม่ใช่สักสักอยู่แล้วมาด่ากันที่ร้านหรือเปล่า
ไม่ก็หนูบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่า ถึงขั้นนั้นก็เลิกดีกว่า
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้อะ ตัวหนู
เอา เอาดีๆนะกูวาดนี่กูวาดมาเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ยกว่าจะวาดเสร็จไม่ใช่มาทะเลาะกันเอาดีๆนะไปเคลียร์ก่อนนะ
ดีๆตัวหนู
เคลียร์เคลียร์กันดีๆนะ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่ว่าสักๆอยู่แล้ว ลบไม่ได้นะ
ค่ะ
เออนั่นแหละ
มั่นใจมั่นใจ
หรือว่าจะให้พี่โทรไปบอกมัน ว่า
อ๋อไม่ต้องหรอก ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> อ๋อไม่ต้องนะ อ๋อ อ่ะ <laughs> นี่กูวาดมาขนาดนี้แล้วอยู่ดีผัวโทรมาบอกว่าอย่าสักกูก็งงไปหมดเลยเนี่ยเอามาดูกันว่าเนี่ยจะได้สักไหมมาดูตอนวาดก่อนอ่ะ
แค่อยากมันไม่พอ มึงยังต้องมีใจรักมัน การสักมันงดงาม แต่มันติดตัวมึงอีกนาน ใครอาจมองไม่ดี แต่คนไม่ดีดูที่ตัว เราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ
แล้วเรากลัวเจ็บปะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่อะไร กูบอกว่ามึงห้ามสัก พี่ พี่อย่าไปสักให้แม่งนะ
เอ้าแล้วของกูปะตัวกูอะ
เอาก็กูไม่ให้มึงสัก แล้วมึงสักทำไม พี่อย่าไปสักให้แม่ง
มึงเป็นใครเนี่ย
เป็นผัวมันเนี่ย
เอา
แล้วชุดเนี้ยกูซื้อให้มึงใส่ แล้วมึงก็ใส่อะไรเนี่ย
ก็กูจะมาสักให้มันสักง่ายๆเรื่องของกูปะตัวกูกูถ้ากูจะสักก็กูปะ
ชุดอื่นมีเยอะแยะ
ไม่ใช่มึง ก็ชุดนี้มันทำให้สักง่ายไงมึงเห็นเปล่า
ตังก็ตังกูมึงใส่ให้คนอื่นดู ตอนกูขอให้มึงใส่มึงไม่ใส่ คืออะไรวะ
ตัวกูเรื่องของมึงปะ
มึงอยากสักมาใช่ไหม พี่ พี่เอาเครื่องมาเดี๋ยวผมสักเอง
ไม่ไม่ต้องยุ่งมึงสักเป็นหรือไง มึงออกไปเลย
ก็กูไม่ไป ก็เนี่ยลายก็มี เดี๋ยวกูก็สักตามลายนี้ก็ได้
อีบ้ามึงไม่เคยสักมึงจะสักได้ไงก่อน
เอา ตอน
มึงออกไปมึงออกร้านไปเลย
ตอนประถมนี่กูวาดรูปได้เกรดสี่นะทำไมแค่นี้กูกูจะทำไม่ได้
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับสักเนี่ยไม่เกี่ยว
เอ้าสักมันก็วาดรูปมันคือมันคือมันก็แค่เปลี่ยนจากกระดาษเป็นตัวมึงแค่นั้นเอง
เอางั้นมึงไปเคลียร์มึงเอาเครื่องไปมึงไปเคลียร์กันมึงไปเคลียร์กันก่อนไอ้ยิบหายเอ้ยปัญญาอ่อนโอ้ย